COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมเอสราบทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ขอให้เราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 เขียนไว้ว่า เอสราคนนี้ได้ขึ้นไปจากบาบิโลน ท่านเป็นธรรมจารย์ชำนาญในเรื่องธรรมบัญญัติของโมเสส ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลประทานให้ และกษัตริย์ประทานทุกอย่างที่ท่านทูลขอ เพราะว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน มีบางคนในคนอิสราเอลและในบรรดาปุโรหิต บรรดาคนเลวี บรรดานักร้องและคนเฝ้าประตู และบ่าวไพร่ประจำพระวิหารได้ขึ้นไปด้วย ถึงเยรูซาเล็มในปีที่ 7 แห่งรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส และท่านมาถึงเยรูซาเล็มในเดือนที่ 5 ซึ่งเป็นปีที่ 7 ของกษัตริย์ เพราะในวันที่ 1 ของเดือนที่ 1 ท่านได้เริ่มเคลื่อนไปจากบาบิโลน และในวันที่ 1 ของเดือนที่ 5 ท่านมายังเยรูซาเล็ม เพราะว่าพระหัตถ์ประเสริฐของพระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน เพราะเอสราได้ตั้งใจของท่านที่จะศึกษาธรรมบัญญัติของพระยาเวห์และทำตามและสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์ในอิสราเอล เอเมนนะครับ บทที่ 7 ของพระธรรมเอสรานั้น ต่อมาจากบทที่ 6 ซึ่งพระนิเวศเพิ่งสร้างเสร็จแล้ว แต่บทที่ 6 กับบทที่ 7 ห่างกันประมาณสัก 60 ปี หมายความว่ามีช่วงหนึ่งที่ห่างหลังจากการสร้างพระนิเวศเสร็จนะครับ แล้วในฉากใหม่นี้มีผู้นำท่านใหม่ขึ้นมาคือเอสรา เอสราเป็น บุตรหลานปุโรหิต เป็นผู้ที่สามารถนำการรื้อฟื้นด้านจิตวิญญาณได้นะครับ ตามเชื้อสายของท่าน และที่สองก็คือว่าท่านเป็นธรรมจารย์ชำนาญในเรื่องธรรมบัญญัติของโมเสส เป็นผู้ที่มีความรู้ด้านธรรมบัญญัติของโมเสสด้วยนะครับ นั้นเอสราเป็นผู้นำที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ ถึงแม้ท่านเป็นผู้ที่ถูกต้องตามเชื้อสาย และมีความสามารถในการรื้อฟื้น ชุมชนของพระเจ้า แต่ผู้ที่นำเอสรา มาก็คือพระเจ้า ในพระธรรมเอสราเราพบคำว่าพระหัตถ์หลายๆครั้ง ซึ่งบ่งบอกถึงความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ในข้อที่ 6 กับข้อที่ 9 เขียนไว้ว่า เพราะว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน เพราะว่าพระหัตถ์ประเสริฐของพระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงนำท่าน เพื่อรื้อฟื้นอิสราเอลด้านจิตวิญญาณ แต่เอสราเองก็เป็นผู้ที่ตั้งใจในการศึกษาและสอนพระวจนะของพระเจ้ากับคนอิสราเอล ในฐานะเป็นคริสเตียน และสาวกของพระเยซูคริสต์ เราต้องทำหน้าที่หลายๆอย่างนะครับ ที่ สามารถนำการรื้อฟื้นของพระเจ้ามาสู่ชุมชนที่เราอยู่ รวมถึงครอบครัว ที่ทำงานคริสตจักรหรือประเทศชาติด้วย แต่สิ่งนี้เราทำด้วยกำลังหรือความสามารถของเราเองไม่ได้ ต้องมีการทรงนำของพระเจ้า ต้องการพระหัตถ์ของพระเจ้าค่อยช่วยเหลือเราในการทำเช่นนั้น แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องตั้งใจในการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า และสอนความจริงนี้ต่อ เพราะว่าในที่สุดพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิ์เดชที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ และสามารถเปลี่ยนแปลงชุมชนที่เราอยู่ได้นะครับ หลายหลายคนอาจจะคาดหวังว่าเมื่อสร้างพระนิเวศเสร็จแล้ว การรื้อฟื้นจะตามมา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแต่ในความเป็นจริง แล้วต้องการการเปลี่ยนแปลง ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ขอให้เราเตรียมจิตใจชีวิตของเราทั้งหลายนะครับ เพื่อที่จะนำพระวจนะของพระเจ้าไปสู่ชุมชนที่เราอยู่ เริ่มจากครอบครัว ที่ทำงานคริสตจักร และคนมากมายที่เรา พบปะกันในชีวิตประจำวัน ขอให้เราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับ ที่ทำหน้าที่นี้โดยการมีการเลือกฟื้นในชีวิตของเราก่อน ผ่านพระวจนะของพระเจ้าและนำการรื้อฟื้นนี้ไปสู่ หลายหลายคนที่ต้องการพระเจ้าในชีวิตของเขา พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเรียกเราทุกคนนะครับไม่ใช่แค่บางคนไม่ใช่แค่ผู้นำบางท่านแต่พระเจ้าเรียก ทุกๆคนที่เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า แต่เราจะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างไร ขอให้เราศึกษาพระคัมภีร์อ่านพระวจนะของพระเจ้า เป็นประจำนะครับในทุกๆวันเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆ ให้กับคนมากมายที่ต้องการพระคำของพระเจ้า เวลานี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระองค์ ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่คอยปกป้องช่วยเหลือและนำพวกเราทั้งหลาย ให้เราเดินในเส้นทางของพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ ที่เป็นทางเดียวที่เราควรเดิน และเป็นทางแห่งความรอดขอพระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ในการทำหน้าที่ในการนำคนมากมายกลับมาหาพระเจ้า ให้คนมากมายจะได้พบการรื้อฟื้นที่แท้จริงของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราทั้งหลาย ซึ่งมีพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเรา ขอให้เราทุ่มเทในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามความจริงของพระองค์ มากกว่านั้น ขอให้เราเป็นผู้ที่สามารถแบ่งปันความจริงนี้กับคนมากมายที่อยู่รอบข้างเราด้วย เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ